สมเด็จพระพุฒาจารย์ พระอุดมวิชายานหรือท่านเจ้าคุณโชดก ได้อาราธนานิมนต์สมเด็จพระพุฒาจารย์ อาสภมหาเถระ มาเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดป่ามะม่วง มีพระภิกษุจากคณะห้าวัดมหาธาตุเดินทางมาด้วยอีกรูปหนึ่ง คือมหาหนู ผู้ซึ่งเคยเป็นอาจารย์สอบอารมณ์ให้พระเจริญ การเดินทางค่อนข้างลำบาก เพราะต้องนั่งมาในเรือแดงทั้งคืน กล่าวคือต้องออกจากท่าเตียนเวลาบ่าย 3 โมง ถึงสิงห์บุรีตี 5เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงไปรอรับที่ท่าเรือ โดยนายหล่อทำหน้าที่บริการรับส่ง มีอุบาสกซึ่งเป็นศิษย์กรรมฐาน ของพระเจริญร่วมเดินทางมาด้วย5 คน ดังนั้นเมื่อขึ้นจากท่าเรือที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้ว ภิกษุ3 รูปจากบางกอกจึงต้องนั่งเรือย้อนเส้นทางเดิม ไปยังวัดป่ามะม่วง เพราะว่าเรือโดยสารขนาดใหญ่ เช่นเรือเขียวหรือว่าเรือแดง จะรับส่งผู้โดยสารบางจุดเท่านั้น เสร็จจากพิธีเปิดสำนักสมเด็จพระพุฒาจารย์และเจ้าคุณโชดกได้มอบภาพถ่ายของท่าน แก่พระเจริญไว้เป็นที่ระลึก เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ได้นำภาพถ่ายนั้นไปแขวนที่ฝาผนังบนศาลา ฉันภัตตาหารเพลแล้ว วิปัสสนาจารย์ทั้ง3 รูป ได้ให้โอกาสญาติโยมถามปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติ และในฐานะที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ ท่านเป็นผู้ปกครองสังฆมณฑล จึงมีพระภิกษุทั้งในจังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมานมัสการท่านสมเด็จ จึงถือโอกาสฝากฝังพระพุทธศาสนาไว้กับภิกษุอุบาสกและอุบาสิกาซึ่งเป็นพุทธบริษัท ในครั้งพุทธกาลพุทธบริษัทสีได้แก่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แต่หลังจากพุทธกาลราวพันปี สถาบันภิกษุณีได้ขาดตอนไป และตามหลักพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ทำให้ไม่สามารถนำสถาบันภิกษุณีกลับคืนมาได้ เพราะการบรรพชาอุปสมบทสตรีนั้น จะต้องทำในสงฆ์สองฝ่าย คือทั้งฝ่ายภิกษุสงฆ์และฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ ครั้นภิกษุณีสงฆ์มาขาดช่วงไป การบรรพชาอุปสมบทสตรีจึงกระทำไม่ได้ ภิกษุณีที่มีชื่อเสียงในช่วงหลังพุทธกาลคือ พระภิกษุณี สังฆมิตตา พระธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ที่ยกย่องพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นศาสนาประจำชาติ ส่วนพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ทรงเป็นพุทธมามกะคือพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาผู้ครองแคว้นมคธ พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก ที่พระพุทธองค์เสด็จไปแสดงธรรมโปรดณ กรุงราชคฤห์ หลังจากที่ได้โปรดชตินสามพี่น้องและบริวารอีก1,000 คน ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแล้ว พระธรรมเทศนาที่ทรงประทานแก่ชตินสามพี่น้อง และบริวารที่มีชื่อว่า อาทิตตปริยายสูตร เพราะทรงทราบว่าชตินเหล่านี้นับถือและบูชาไฟมาก่อน สมเด็จพระพุฒาจารย์ได้ย้ำแก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์เกี่ยวกับการปฏิบัติสมณกิจ และที่สำคัญคือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ที่จะได้รับแต่งตั้งให้เป็นอุปัชฌาย์ ต้องผ่านการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเสียก่อน หาไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่ได้รับแต่งตั้ง แม้อายุพรรษาถึงก็ตาม ทั้งนี้เพราะท่านต้องการให้พระภิกษุในพระพุทธศาสนา ได้ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของตน สมกับคำว่าพระซึ่งแปลว่าผู้ประเสริฐ วิปัสสนาจารย์สามรูปจากคณะห้าวัดมหาธาตุ ได้พำนักจำวัดณวัดป่ามะม่วงหนึ่งราตรี วันรุ่งขึ้นจึงเดินทางกลับโดยเรือเขียว โดยไม่ต้องการจะนั่งอยู่ในเรือทั้งคืน เหมือนตอนขามา เรือเขียวออกจากสิงห์บุรีเวลา 5:00 นและจะถึงบางกอกเวลา 6 โมงเย็น เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้ตามมาส่งพระวิปัสสนาจารย์ของท่านถึงคณะห้า วัดมหาธาตุ และเดินทางกลับโดยเรือเขียว ซึ่งออกจากท่าเตียนเวลา 3 ทุ่ม ในหล่ออาสามารอรับ ไปส่งยังวัดป่ามะม่วง เมื่อเรือมาถึงสิงห์บุรี ซึ่งตามกำหนดจะถึงเวลา 10 โมงเช้า นับตั้งแต่ได้มีพิธีเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานอย่างเป็นทางการแล้ว วัดป่ามะม่วงก็มีญาติโยมมาปฏิบัติมากขึ้น และก็มีพระเณรมาจำพรรษาที่วัดอีกประมาณ20รูป สามเณรเฉลียวก็ได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เป็นเวลา1 พรรษา ครั้นออกพรรษาแล้ว พระเณรที่บวชก็พากันลาสิกขาเพื่อไปประกอบอาชีพทำไร่ไถนาบ้าง ไปเป็นลูกจ้างเขาบ้าง และบางคนก็เสี่ยงโชคไปหางานทำที่บางกอก เพราะไม่ชอบทำนา เช่นนายเฉลียวเป็นต้น คงเหลือสามเณรบุญช่วยช่วยสามเณร จ่อย2 รูป และพระบุญอีก1 รูป วัดป่ามะม่วงจึงมีพระภิกษุ4 รูป สามเณร2 รูปในช่วงออกพรรษาของปีนั้น สามเณรจ่อยเป็นหลานชายสมภาร คือเป็นบุตรของพี่สาวคนโตของท่าน ดังนั้นจึงมารับหน้าที่แทนพระเฉลียวซึ่งลาสิกขาไป ปีต่อมาได้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ทั่วประเทศ จังหวัดสิงห์บุรีน้ำท่วมมากที่สุดเพราะว่าเป็นที่ลุ่ม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงล่วงรู้ก่อนหน้าแล้ว จึงขอแรงญาติโยมช่วยกันทำเขื่อนกั้นน้ำรอบวัดทั้ง4 ทิศ โดยเฉพาะทางทิศตะวันตก อันเป็นด้านหน้าของวัดนั้นต้องกั้นสูงเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ให้ไหลทะลักเข้ามา ด้วยเหตุนี้วัดป่ามะม่วงจึงกลายเป็น เกาะกลางน้ำ ที่พวกกระต่ายพากันหนีอุทกภัยมาอาศัยอยู่ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเห็นความตื่นตระหนกของพวกมัน ที่ฉายออกมาทางแววตา ก็รู้ได้ว่ารู้สึกสมเพชเวทนานัก จึงสั่งพระเณรให้ช่วยกันดูแล อย่าให้พวกชาวบ้านแถบนั้นมาขโมยเอาไปแกงกิน วันหนึ่งสมภารมีธุระต้องไปบางกอก เพื่อพาพระบุญไปฝากเรียนบาลีและวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุ สามเณรจ่อยได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ติดตาม และหากสามเณรสามารถเข้าเรียนบาลีได้ก็จะฝากไว้ที่นั่นด้วย ท่านใช้เวลาอยู่ที่บางกอก3 วันเพื่อจัดการธุระ วันที่4จึงเดินทางกลับพร้อมเณรหลานชายผู้ซึ่งไม่ยอมเรียน ทั้งไม่ประสงค์จะอยู่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่คณะห้า โดยอ้างว่า จะมาให้หลวงน้าสอนให้ที่วัดป่ามะม่วง พระเจริญจึงต้องยอมให้กลับด้วยเพราะรู้ว่าหลานชายไม่มีนิสัยปัจจัยมาทางนี้ ถึงจะกลับไปอยู่วัดป่ามะม่วง ก็ไม่ยอมเรียน และท่านก็จะไม่ฝืนใจหรือว่าบังคับเขา เรื่องอย่างนี้ใครมีบุญก็จะสนใจใฝ่รู้เอง คนขาดบุญวาสนาต่อให้เอาช้างมาฉุดก็หายอมมาไม่ ขึ้นชื่อว่ากรรม ใครทำใครได้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ดังพระพุทธวจนะว่า ยาทิสังวปเตพีชัง ตาทิสังละพเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง แปลว่าบุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว เมื่อพระเจริญกลับมาถึงวัดป่ามะม่วงก็รู้สึกแปลกใจ ที่ไม่เห็นกระต่ายวิ่งเล่น หรือมาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว นึกสังหรณ์ใจว่าจะต้องเกิดเหตุร้ายขึ้นกับพวกมัน จึงสั่งเณรหลานชายว่า ไปตามเณรบุญช่วยมาพบข้าหน่อยสิ ทำไมเหรอครับ หลวงน้าน่าจะพักผ่อนให้หายเหนื่อยเสียก่อน มีธุระอะไรค่อยว่ากันภายหลัง ผมยังไม่หายเมาเรือเลยครับเนี่ย เณรหลานชายบ่นกระปอดกระแปด นี่เองหรือข้ากันแน่ที่เป็นสมภาร ข้าสั่งเอง เองกลับมาสั่งสอนข้า ทั้งสั่งทั้งสอน มันจะไม่มากไปหน่อยหรือ หลวงน้าชักจะไม่พอใจ ผมทราบดีครับว่าหลวงน้าน่ะเป็นสมภาร ส่วนผมนั้นเป็นลูกวัด แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะมาเป็นสมภารด้วย ผมไม่อยากลำบากตรากตรำ ถึงหน้าน้ำท่วม ก็ต้องคอยดูแลไม่ให้ลูกวัดเดือดร้อน ครั้นหน้าแล้งก็ต้องไปตักน้ำมาใส่ตุ่มไว้ให้ลูกวัดดื่ม ลำบากยากเย็นอย่างเนี้ย จ้างผมสักพันช่างก็ไม่เป็น เณรหลานชายย้อน เออน่ะ ไม่ต้องมาพูดมาก ข้าใช้อะไรก็ไปทำไปทำเสีย อย่ามามัวพูดกวนประสาทข้าอยู่เลย หลวงน้าจะให้ตามมาทำไมล่ะ จะใช้อะไรเขา ถ้าผมพอทำได้ ผมจะทำให้เองก็ได้ บอกมาเลยว่าจะใช้ให้ผมทำอะไร ข้าไม่ให้ทำอะไรหรอก เพียงจะถามว่าพวกกระต่ายน่ะ มันพากันหายหน้าหายตาไปไหนหมด ข้าไม่เห็นเลยสักตัว เอ็งพอจะรู้บ้างไหม ถามทั้งที่รู้ว่าหลานชายตอบไม่ได้ ผมจะไปรู้ได้ยังไงก็เพิ่งกลับมาด้วยกันหยกหยก ก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ ข้าถึงต้องให้เองไปตามเณรบุญช่วยเพื่อจะถาม ถ้าเองตอบได้ข้าจะใช้ให้ไปเสียเวลาทำไม สมภารพูดอย่างเป็นต่อ สามเณรจ่อยจึงต้องไปตามเพื่อนเณรมาที่กุฏิหลวงนา กราบท่านเจ้าอาวาสแล้ว เณรบุญช่วยก็ถามขึ้นว่า ท่านมีอะไรที่จะให้ผมรับใช้หรอครับ น้ำเสียงและท่าทางมีพิรุธ เพราะรู้ว่าท่านจะถามเรื่องอะไร กระต่ายป่าหายไปไหนหมด พระเจริญถามเสียงห้วน อ๋อ พวกชาวบ้านเขาจับไปแกงกินหมดแล้วครับ แล้วเธอไม่ได้บอกเขาหรือ ว่าฉันสั่งห้าม บอกครับ แต่พวกเขาไม่เชื่อ ใครบ้างที่ไม่เชื่อไหนบอกมาสิ สมภารถามอย่างจะเอาเรื่อง ทั้งนั้นเลยครับ ผมบอกเขาแรกๆก็เชื่อกันดีอยู่ แต่พอมีรายหนึ่งไม่เชื่อ รายอื่นๆก็เลยเอาอย่าง ในที่สุดกระต่ายทั้งฝูงก็หมด เพราะถูกจับไปคนละตัวสองตัว สุดท้ายเพิ่งจับไปเมื่อก่อนหน้าที่ท่านสมภารจะมาถึงได้สักพัก เณรบุญช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงที่สมภารไม่อยู่ คิดว่าอย่างไรเสีย ความผิดก็คงไม่ตกมาถึงตน หากก็ต้องสะดุ้งเมื่อท่านพูดขึ้นว่า รายที่ไม่เชื่อนั้นชื่ออะไรบอกมาสิ คราวนี้เณรวัย17ถึงกับเหงื่อแตกซิกซิก อ้อมแอมตอบว่า ในมิ่งที่บ้านอยู่เหนือวัดครับ เณรจ่อยพายเรือไปตามในมิ่งมาที่นี่หน่อย บอกว่าสมภารมีธุระอยากคุยด้วย ท่านหันไปสั่งเณรหลานชาย เณรจ่อยกราบลงหน้า3 ครั้ง แล้วลุกออกไป จัดการตามที่สั่ง พักใหญ่ๆในมิ่งก็มาถึงกุฏิเจ้าอาวาส เขาใจคอไม่ดีคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระต่ายอย่างแน่นอน กราบสมภารแล้วจึงถามขึ้นว่า หลวงพ่อเรียกผมมาทำไมเหรอครับ เณรบุญช่วยเขารายงานว่า แกมาจับกระต่ายที่วัดไปแกงกินจริงหรือเปล่า อ๋อจริงครับ ก็เณรเขาอนุญาตผมแล้วนี่ครับ นายมิ่งสารภาพพร้อมกับกล่าวหาเณรบุญช่วย พูดดีๆนะทิดมิ่ง ข้าอนุญาตแกที่ไหน อย่ามาใส่ความกันนะ ก็ข้าบอกแกแล้วว่าไง ว่าท่านสมภารสั่งไว้ แต่แกก็ไม่เชื่อข้านี่ เณรบุญช่วยแก้ตัวน้ำขุ่นๆตอนแรกผมก็จะเชื่อละครับหลวงพ่อ แต่พอผมอ้อนวอน บอกว่าแกงแล้วจะมาถวายท่านถ้วยหนึ่ง ท่านก็อนุญาต ท่านพูดว่างั้นก็แล้วแต่แกเถอะ ผมก็เลยจับมันไปแกง แล้วก็นำมาถวายตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้ พอคนอื่นๆรู้ก็เอาอย่างผม กระต่ายของท่านสมภารก็เลยหมดวัด นายมิ่งสารภาพอย่างหมดเปลือก โกรธหนอโกรธหนออยู่นาน เมื่อความโกรธค่อยทุเลาลงจึงพูดขึ้นว่า ข้านึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าแกสองคนจะทำกรรมชั่วช้าลามกได้ป่านนี้ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น ก็ไปทำลายล้างผลาญเอาชีวิตเขา เพราะว่าเห็นแก่ปากแก่ท้อง เวรกรรมจะต้องตามสนองพวกแก เอาเถอะ ข้าจะทำนายเอาไว้ว่า พวกแกจะต้องได้รับกรรมทันตาเห็น นี่ข้าไม่ได้แช่งนะ มันเป็นกรรมที่พวกแกก่อขึ้นเอง เวรกรรมมีจริงที่ไหนกันล่ะหลวงพ่อ คนอื่นเขาก็ทำกันมาตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เห็นเป็นอะไร กะอีแค่จับกระต่ายไปแกงกินมันจะบาปอะไรกันนักหนา นายมิ่งพูดโกรธโกรธ ส่วนเณรบุญช่วยก้มหน้านิ่งรู้สึกสำนึกผิด คิดในใจว่า ไม่น่าเลยเรา สร้างกรรมบาปเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้อง ช่างน่าละอายแท้ๆแกจำไว้นะว่าแกพูดอย่างนี้ เอาเถอะ เมื่อเวรกรรมตามสนองอย่ามาโอดครวญให้ข้าฟังก็แล้วกันจำเอาไว้ หลวงพ่ออย่าโมโหโกรธาไปเลยครับ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ไม่น่าจะเอามาเป็นอารมณ์ เอาไว้วันหลังถ้าผมจับมันได้อีกสักตัวจะแกงมาถวายหลวงพ่อสักถ้วย จะได้หายน้อยอกน้อยใจ นายมิ่งคิดว่าที่พระเจริญโกรธเพราะไม่ได้ฉันแกงกระต่ายนั่นเอง นี่แกกับข้าคงจะพูดกันไม่รู้เรื่องเสียแล้ว เอาเถอะ ถ้าแกไม่เชื่อว่าบาปกรรมมีจริง ก็เป็นเรื่องของแก เอาไว้เจอกับตัวเองเมื่อไรแล้วก็จะรู้ ที่ข้าพูดอย่างเนี้ย เพราะข้าเจอมาแล้ว เอาละหมดธุระแล้ว ก็กลับกันไปได้ มายังไงล่ะ ท่านยังมีใจเป็นห่วง อาศัยเรือเณรจ่อยมาครับ เขาตอบ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงสั่งเณรบุญช่วยว่า ถ้าเช่นนั้น เธอไปส่งกลับก็แล้วกัน เณรจ่อย เขามาเหนื่อยๆจะได้พักผ่อนบ้าง เมื่อส่งในมิ่งแล้ว ก็ให้มาหาฉัน เรายังมีเรื่องต้องพูดคุยกันอีก เมื่อสามเณรบุญช่วยกลับไปยังกุฏิสมภารอีกครั้ง ท่านเจ้าของกุฏิสรงน้ำ และนุ่งผ้าห่มไตรจีวรเรียบร้อยแล้ว ดูท่านสดชื่น และก็อารมณ์ดีขึ้น จนเณรวัย17ค่อยเบาใจ กราบท่าน3 ครั้งแล้วก็นั่งก้มหน้าอยู่ เธอเชื่ออย่างที่นายมิ่งเขาพูดหรือเปล่า ที่ว่าเวรกรรมไม่มีจริงนะ พระเจริญเป็นฝ่ายถามขึ้นก่อน ก็เชื่อเหมือนกันครับ เพราะผมเห็นคนทำชั่วมาตั้งมากมาย แต่เขาก็ยังอยู่ดีมีสุข คนทำดีสิอีกที่ต้องตกระกรรมลำบาก สามเณรตอบตามตรง การตอบอย่างนั้น มันเป็นมิจฉาทิฏฐินะ เธออุตส่าห์มาบวชในพระบวรพุทธศาสนา แต่กลับมาเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ น่าเสียดายผ้าเหลืองนัก สมภารพูดพลางสายหน้าช้าๆ อย่าเสียดายเลยครับท่าน เดี๋ยวออกพรรษาผมก็สึกแล้ว ที่มาบวชเนี่ยเพราะโยมยายจะยกนาให้ ถ้าไม่บวชแกจะไม่ให้ อ๋อ นี่เธอรับจ้างมาบวชหรอกหรือ ฉันนึกว่าเธอบวชด้วยศรัทธาซะอีก งั้นก็แล้วไป ที่เรียกมาที่เนี่ย นึกว่าจะให้เธอแก้กรรม ที่ทำไว้กับกระต่าย ในเมื่อเธอไม่ศรัทธาก็เปล่าประโยชน์ที่จะมาแนะนำ งั้นก็กลับไปที่กุฏิเธอได้แล้ว สามเณรจึงกราบท่านเจ้าของกุฏิ3 ครั้งแล้วลุกออกไป ภิกษุวัย30 เศษมองตามพลางสายหน้า ท่านรู้และเห็น ว่าผู้ที่ทำกรรมไว้กับกระต่ายทั้งฝูงนี้ จะต้องได้รับผลทันตาเห็น ไม่มีผู้ใดจะหนีพ้นไปได้แม้แต่ผู้เดียว ท่านมิอาจจะช่วยเขาได้ไม่ว่าจะโดยวิธีใด 3 เดือนให้หลังน้ำก็ลด แล้วเหตุการณ์ร้ายต่างๆก็เกิดขึ้นกับบรรดานักนิยมกินเนื้อกระต่ายป่า ที่มาหลบภัยอยู่ในวัด เริ่มตั้งแต่ในบุญช่วย เมื่อลาสิกขาออกไปก็ถูกไฟครอกตาย ขณะนอนหลับอยู่ในมุ้ง เพราะไฟที่จุดไว้ใต้ถุนบ้าน เพื่อกันยุงให้วัวควายในคอก ได้เกิดลุกลามขึ้นกลางดึก คนอื่นๆเขาพากันหนีทัน แต่ในบุญช่วยนั้นคนเดียวที่นอนขี้เซา จึงต้องถูกไฟครอกตายอย่างแสนจะทารุณ นายมิ่ง ถูกโจรปล้นแล้วก็ใช้ดาบเชือดคอจนถึงแก่ความตาย ก่อนสติสัมปชัญญะจะดับวูบลง เขานึกเห็นภาพกระต่ายตอนที่มันถูกเชือดคอ ช่างไม่ต่างอะไรกับตัวเขาตอนถูกโจรเชือด แต่ว่าจะรู้ว่าเวรกรรมมีจริงก็สายเกินแก้ ในท้วมอุตส่าห์ว่ายน้ำไปแอบขโมยกระต่ายในวัด จับมาได้2 ตัว ก็กดมันจมน้ำจนมันขาดใจตาย และตัวเขาก็ต้องมาจมน้ำตายขณะทอดแหในหนองน้ำ แล้วเกิดเป็นตะคริวฉับพลัน ช่วยตัวเองไม่ได้ นายชมถูกเมียใช้มีดปลายแหลมแทงตาย เพราะทะเลาะกันด้วยเรื่องเพียงเล็กน้อย นายสีมาเมาเหล้าตกกระไดคอหักตาย ขณะที่เมียกำลังตั้งท้องลูกคนแรก ในบรรดานักนิยมกินเนื้อกระต่ายนี้ คงมีแต่นายกลมที่ยังไม่ได้รับเคราะห์กรรม กระนั้นเขาก็เปลี่ยนจากอยู่เย็นเป็นสุข มาเป็นอยู่ร้อนนอนทุกข์ ด้วยระแวงว่ากรรมจะมาถึงตนในอีกไม่ช้านี้ ความกลัวทำให้เขาบากหน้ามหาสมภารวัดป่ามะม่วง หลวงพ่อครับช่วยผมด้วย ผมไม่อยากมีอันเป็นไปเหมือนเจ้าพวกนั้น เจ้าพวกไหนล่ะ แล้วมีอันเป็นไปอย่างไร พระเจริญถาม นายกลมจึงเล่าเรื่องกระบวนการล่ากระต่ายให้ฟัง พร้อมกับสารภาพว่า ตนเป็นอีกผู้หนึ่ง ที่มาขโมยกระต่ายวัดไปฆ่ากิน ข้าช่วยแกไม่ได้หรอก ใครทำกรรมนั้นก็ต้องได้รับผล ช่วยกันไม่ได้ ท่านปฏิเสธยังไม่มีเยื่อใย ชายหนุ่มนั่งคอตก ในที่สุดจึงถามขึ้นว่า ถ้าผมจะมาขอเข้ากรรมฐานสัก7 วัน เพื่อแก้กรรมจะได้ไหมครับ ได้ แกมาเข้ากรรมฐานได้ แต่จะแก้กรรมได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่า เจ้ากรรมนายเวรเขาจะอโหสิให้หรือไม่ ถ้าเขาอโหสิก็ไม่ต้องไปชดใช้กรรม แต่ถ้าเขาไม่อโหสิ แกก็ต้องมีอันเป็นไปเช่นเดียวกับคนอื่นๆคำตอบของสมภารทำให้นายกรมใจชื้นขึ้น รีบบอกท่านว่า ถึงอย่างไรผมไม่มีทางเลือกแล้ว ที่ทำได้ก็คือตั้งใจปฏิบัติให้ดีที่สุด เพื่อจะพ้นจากเวรที่ทำกรรมที่ก่อ แต่ถ้ามันมีอันต้องเป็นไป ผมก็จะก้มหน้าก้มตารับกรรมครับ เขาพูดอย่างปลงตก